แกงไก่ใส่ร่อน หรือแกงไก่ใส่วุ้นเส้นแบบบ้านๆชาวอีสานนะคะทุกคน สมัยอยู่เมืองไทยค่ะ อุ้ยมักหลายเมนูนี้แต่ส่วนมากสิได้กินเป็นโครงไก่ค่ะ เพราะว่าบ่มีเงินซื้อไก่ เออ อยู่บ้านบ่ค่อยมีนะอะอะได้เนื้อไก่มาตำพริกกระเทียม ปกติจะตำตะไคร้ใส่นำเด้อจ้า แล้วก็ปรุงรสไปเลยใส่เกลือใส่ผงนัวผู้ใดมีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว อ่าไม่ใช่ซอสเหรอคะ เออ นั่นล่ะอะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนเล็กน้อยนะคะ ถ้าสิให้หอมนี่ต้องมีอ่าตะไคร้บุบๆใส่นำเด้อจ้า แต่ว่าอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะอะได้ส่ำนี้ก็ใส่ส่ำนี้ค่ะ คั่วพอไก่ตึงๆนะคะ เกือบสิสุกนะคะ เติมน้ำเข้าไปค่ะ เติมน้ำ แล้วก็อ่าคนเล็กน้อยจ้า ปล่อยให้เขาเดือดค่ะ ระหว่างที่เขาเดือดอยู่นี่เราก็ไปเก็บผักสวนครัวค่ะ
ไปเก็บผักสวนครัวกันค่ะ นี่คือผักอีตู่นะคะ แล้วก็จะมาเด็ดผักอีตู่นะคะ อีตู่ลาวค่ะ
ผักอีตู่หรือใบแมงลักนะคะ มันสิเข้ากันกับอ่าแกงไก่ใส่ร่อนมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่เส้นร่อนลงไปนะคะ
ร่อนลงไปนะคะ หรือว่าวุ้นเส้นนั่นเองค่ะทุกคน
แกงค่ะ
ทางอีสานบ้านอีสานเรียกว่าเส้นร่อนนะคะอะตะไคร้หาได้ส่ำนี้ค่ะ เขาดองมาในน้ำเนาะอะก็ใส่ไปเพราะมันได้อ่ากินถูกสิได้แบบเออมีรสชาติเล็กน้อย ปรุงรสตามชอบแล้วก็ใส่อ่าต้นหอมลงไปค่ะ ปกติจะใส่หยอดปลาร้านิดหน่อย แต่ตอนนี้ปลาร้าในครัวหมดเด้อค่ะปลาแดกเบิดค่ะ พระเอกใส่ลงไปค่ะผักอีตู่ที่อยากกินอันแกงอ่อมอันไก่ใส่วุ้นเส้นใส่ร่อนนี่ก็ญ้อนผักอีตู่นี่ล่ะค่ะทุกคนญ้อนผักอันแมงลักนี่ล่ะค่ะ คนซิมปรุงรสชอบตามใจก็จะได้แกงไก่ใส่ร่อนละจ้า